बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
พร้อมกัน พรหมาจโลกาธิปติสหัมปติ กับอัญชลีอันทิวรังอายาจทะ สันติภะสัตตาปรคัตถาธิกา เตเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจฉัง
ขอเจริญสุขเจริญพร ท่านสาธุชน ที่มาร่วมกัน สร้างบารมี สร้างบารมีคือทำดี การทำดีคือความสุข ความสุขคือดี ถ้าสุขไปแล้วเนี่ยดีหมด แต่สุขมันสองสุข สุขกายสุขใจ สุขนี่กินรวบยอดในชีวิตมนุษย์เรา ถึงเราจะรวย ถึงเราจะสวย เราจะงาม เราจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน แต่สู้ความสุขไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงจัดสิ่งที่ เป็นมงคลของตัวเองสี่อย่าง ลาภยศสรรเสริญสุข ยอมฟังให้ดี ลาภคือเงินทอง ลาภคือไร่นา ลาภคือ ทุกอย่างที่เขากินเขาใช้คนนี้ได้หมด จึงให้เรียกว่าเศรษฐี มหาเศรษฐี อัคคมหาเศรษฐี เศรษฐีในยุคของพระพุทธเจ้านี่รวยจริง รวยมาก ทำบุญกันอย่าง เป็นล่ำเป็นสันเพราะว่าคนรวยทำบุญเท่าไร ทำทานเท่าไรก็ไม่หมด แต่ถามว่านั่นหรือความสุขไม่ใช่ รวยหรือไม่รวยสวยหรือไม่สวย ถ้าสุขใจเสียอย่างนี่ สุขใจด้วยสุขกายด้วยนี่ดีที่สุด ที่ว่าของสี่อย่าง ลาภยศสรรเสริญสุขสุขเป็นข้างหลังนี่ สุขนี้เป็นยอดของชีวิต เราได้ยศได้อะไรทุกอย่างได้ชื่อเสียงแต่สู้สุขไม่ได้ สุขกายด้วยสุขใจด้วยนะ สุขกายโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ค่อยมี สุขใจ ไม่ค่อยร้อนใจอะไรสบายสบายทั้งวันทั้งคืน ทำอย่างไรให้สุขกายสุขใจนี่แหละทำบุญเนี่ย บุญเนี่ยเป็นยาวิเศษ เป็นโอสถอย่างวิเศษ ที่จะ โอโลมปฏิโลมปลอบใจเราได้ให้เราเป็นสุขได้ไม่ทุกข์ แต่ทีบางคนรวยมากก็ยังฆ่าตัวตาย คนเป็นใหญ่ เป็นหัวหน้าเขา ในที่ต่างๆก็ยังฆ่าตัวตาย แต่คนมีความสุขใจแล้วนี่ไม่มีการฆ่าตัวตายเพราะมันไม่ทุกข์อะไรนิยม มีจริงๆเช่นพระพุทธเจ้านี่สุขหมดเลย นั่นเรื่องพระพุทธเจ้าแต่ท่านสอนว่า ทุกคนให้ทำสุขเกิดทำสุขให้เกิดขึ้นในใจมาก คือถ้าใจร้อนมันวุ่นวาย มันกระเสือกกระสนนี่ มันเป็นปกติไม่ได้ คนใจร้อนอย่างหนึ่ง คนใจไม่เมตตาปราณีอย่างหนึ่ง ถ้าคนใจเมตตาปราณีนี่มีใจบุญแล้วก็ใจดีและใจเย็น ศาสนานี่ให้ฝึกทำจิตใจให้เย็นใจจะเย็นต้องกำหนดทำกรรมฐานเรียกว่าพุทโธนี่ พุทโธเพียงชั่วรีดลมคอนิยมลองนั่ง พุทโธ เย็นทันทีเลย สุขทันทีเลย ไม่มีสุขไหนจะเหนือจากการทำจิตทำใจ สุข การกินการอยู่มีสามีภรรยามีอะไรทุกอย่าง มันยังมีความทุกข์ผสมอยู่ คือสุขของกิเลสเรียกว่ากามสุข กามสุขมันมีสุขจริงแต่ว่ามันเดือดร้อนภายหลัง ถ้ากามสุขไปสวรรค์ได้จริงนี่ พระพุทธเจ้าก็ต้องสั่งให้ทำนี่ กามสุขนี่อันตรายโยม ไม่ว่าใครเนี่ยถ้าหาความสุขกับสิ่งนี้มากเกินไปนี่ จะเสียหายเพราะโทษมันร้ายกาจมันเป็นพิษชนิดหนึ่ง และมันปั่นใจให้เดือดร้อนตลอดเวลา ถ้ากามสุขริษยาผสมอยู่ด้วย ริษยา เรารักคนเดียวหญิงอื่นมาแปดเปื้อนกับ ผัวก็เราไม่ได้ ก็เลยฆ่ากันตายเยอะแต่ถ้าถูกใจจริงไม่ผสมด้วยกิเลสนี่ไม่มีฆ่าใคร ได้ลองว่าใครจะไม่ฆ่าเรา ขอให้ญาติโยมทั้งหลายหาความสุขใจกับตัวเองให้ได้ ความสุขใจก็มาจากอะไร มาจากไม่ทำบาป บาปคืออะไรบาปก็คือผิดไง บาปคือของเลว เช่นว่าเราผิดทางตานี่เรามีตาเราไม่สำรวม ไม่สำรวมตาดีมันจะเกิดความยินดียินร้าย พอยินดีเกิดราคะพอยินร้ายเกิดโทสะ ไอ้นี่แหละอันตราย ทุกคนต้องรู้จักสำรวมได้ สำรวมตา เห็นก็ได้แต่อย่าไปเลยถึงรักถึงชัง ฟังก็ได้แต่อย่าไปเลยถึงรักถึงเกลียดถึงชัง ดมกลิ่นลิ้มรสก็ได้อย่าไปในทางความรักความชังให้ดูเป็นกลางๆดูว่ายากแต่ถ้าฝึกเข้าจะไม่ยากโยม ไม่ยากเลยเพราะมันเคยตัวแล้วนี่หัดฝึกจะบ้าง อย่าฝึกแต่เรื่องอื่น อย่ามุ่งฝึกแต่เรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยงาม แต่งใจดีกว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้แต่งตัวเลยโยม แต่งใจทั้งนั้น แต่งใจให้ดีที่สุดพอใจดีที่สุดจะไม่โกรธใครจะไม่รักใครด้วย แล้วก็จะไม่พิษเป็นภัยไม่เป็นพิษเป็นภัยกับตัวเอง ที่พูดสั้นๆนี้นี่ก็คือยอดแห่งธรรมะยอดแห่งบุญ ยอดแห่งความดี อย่ามุ่งเอาความดีแต่เงินทองอย่างเดียวเงินทองมันได้ ที่ต้องใช้แต่ว่าไอ้เหนือเงินทองมีอยู่ เช่นว่าพระเจ้าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่รวยมหาศาลท่านทิ้งเงินทองหมด อย่ามามุ่งเอาความสุขตามใจมาทำจิตทำใจเหมือนพวกเราที่ทำใจเนี่ย คำว่าทำใจนี่มันต้องทำจริงไม่ใช่ว่าทำว่าปากกับปากมันต้องนั่งจริงๆต้องนั่งแล้วก็โอ้ ดูช้าๆเนี่ยลองดู จะให้ลองสัก5 นาทีนะเดี๋ยวนี้ ทำใจทั้ง5 นาทีกำหนดพุทโธ ไม่เสียเวลาเลยคุ้มค่า ให้สังเกตจิตใจว่า เราสกัดอยู่ไหม มันยังดื้อยังดิ้นรนอยู่ไหม แต่ยังดิ้นรนไปคิดอดีตบ้างอนาคตบ้างคิดนั่นคิดนี่เรียกว่าใจมันดิ้น ใจมันวิ่งพล่าน ยังจับไม่ลงตัว ต้องเอาให้อยู่ต้องมัดให้อยู่ เรียกว่า มัดแล้วไม่ปล่อย กัดแล้วไม่ปล่อย คำว่าไม่ปล่อยนี่คือไม่ปล่อยใจ ให้ใจมันละเริงไปทางโลก ถ้าใจระเริงไปทางโลกคิดนั่นคิดนี่เลยมันเอานิ่งไม่ได้ พอนิ่งไม่ได้ก็สุขไม่ได้ มันว้าวุ่นระส่ำระสายกระเสือกกระสนเรียกว่าเตลิดเปิดเปิงเรื่อยไป เพราะฉะนั้นจะจันกัดกำจัดจิตนี้ไม่ เรื่อเริงเตลิดเปิดเปิงนี่ต้องนั่งนิ่งๆแล้วก็ว่าพุทโธ คนเราที่เกิดเป็นมนุษย์นี่โยมมาจากบุญ ถ้าไม่มีบุญแล้วเกิดเป็นหมูหมาเป็ดไก่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นมนุษย์ ทั้งหญิงทั้งชายชายจริงหญิงแท้นี่ บุญตกแต่งให้เป็นชายเป็นหญิงจริง แล้วก็เป็นชายจริง คำว่าหญิงชายจริงๆนะไม่เป็นกระทอมไม่เป็นทอมไม่เป็นกระเทย ไม่เป็นตาบอดหูหนวก ใครมีตาบอดบ้างไม่มี มีแต่ว่าพวกเราไม่มีใครหูหนวกกันบ้างหูดีทั้งนั้น ใครพิกลพิการมือตีนมือหิกมืองอบ้างไม่มีใครเป็นขี้เลื่อนกุสังบ้างไม่มีเห็นไหมล่ะมันเป็นบุญขนาดไหนถ้ามันเป็นจะว่ายังไง อันนี้ญาติโยมมาวัดโดยมากไม่เป็นโรคร้ายๆเพราะบุญก่อนแกสร้างมามาก แต่ไม่รู้ตัวว่าสร้างบุญมา ถ้าไม่เคยสร้างมาจะไม่มาที่เขาทำบุญไปทำอะไรไปทำบุญมันจะได้อะไรสมมุตินะ แต่ถ้าคนบางคนแบบเขาว่าทำบุญที่นั่นทำบุญที่แกก็ไปทั้งใกล้ทั้งไกลเพราะว่าบุญมันดนมันทนไม่อยู่ มันทนไม่ได้มันต้องไป ไหว้ไปกราบไปฟังเทศน์ฟังธรรมหรือไปร่วมทำบุญกับเขา อย่างนี้เรียกว่าบุญสิง ไม่ใช่บาปสิง บุญมันสิงในใจแล้วมันถอนไม่ออก ไอ้ผีเข้ายังไล่ออกได้ เทวดาเข้าสิงก็ยังออกได้ แต่บุญเข้าสิงนี่ออกยาก เช่นพระพุทธเจ้าในบุญเข้าสิง ทีนี้คนบาปเข้าสิงไม่ทำบาปอยู่ไม่ได้ ต้องฆ่าเป็ดฆ่าไก่ต้องกินเหล้าเมายาต้องเที่ยวเตะเปรตต้อง อะไรต่ออะไรสารพัดอย่างนั้นบาปมันสิง พวกเรานี่บุญสิงบุญดล บุญเข้าสู่หัวใจ เพราะว่าบุญแล้วก็ฉันจะไปแล้วฝนตกแดดออกลำบากเลยฉันจะไปทำบุญ ทำด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่พอใช้ได้ ทำบุญกับข้าวปลาอาหารทำบุญกับการไหว้บางทีไม่ต้องข้าวปลาอาหาร ถวายเงินก็ได้ไม่ต้องมากถ้าไม่มีเงินก็ทำจิตทำใจ ไม่ใช่ว่าตัวเงินเป็นตัวบุญนะ ตัวเงินเป็นตัวเดือดร้อนที่ฆ่าฟันกันตายนี่ ที่ทะเลาะกันนี่ ริษยามาร้ายกันอยู่นี่ที่ระวังทำประตูเลยติดกุญแจทำไมก็ระวังคนแม่เข้า อะไรเงินเนี่ยจะเขาจ้องเอาเงิน เพราะฉะนั้นเงินนี่มันล่อแหลมต่อคนที่ใจต่ำ แต่ถ้าคนใจสูงเรื่องเงินไม่มีปัญหาประตูไม่ต้องปิดก็ได้ ไม่ต้องกลัวคนไม่ขโมยหรอก เพราะนั้นเรื่องบุญเป็นเรื่องใหญ่ ที่นั่งกรรมฐานนี้ก็บุญคือทำให้ใจเป็นสุขแล้วก็แล้วกันถ้าใจสุข เสียแล้วนี่อดข้าวจากวันสองวันก็อยู่ได้กินแต่น้ำ กินข้าวเปล่าก็ได้ แต่คนไม่มีบุญกินกับข้าวอะไรอร่อยก็ยังไม่สุขใจเลย นอนห้องแอร์สบายๆก็ไม่สุขใจเลย เพราะฉะนั้นเราไม่นอนห้องแอร์เราอยู่อย่างคนยากคนจนก็ได้หาความสุขกับตัวเองเช่นพระพุทธเจ้านี่ท่านหาความสุขในป่า ไม่มีอะไรมาประโลม ใจให้อยู่เป็นสุขอยู่สุขด้วยความทำจิตทำใจ ให้ทำใจต่อนี่อาตมาก็พูดบ้างเป็นธรรมดา อาจจะพูดอีกนิด สมมติว่าพระเทศเราจำไม่ได้เลย แต่ถ้านั่งกรรมฐานไม่ต้องฟังก็ได้จำได้แม่นยำว่าวันนั้นฉันมีความสุข ฉันทำใจได้สงบ แต่ไม่ต้องเรียนหนังสือก็ได้ไม่ต้องไปไหนก็ได้อยู่ตรงนี้แหละ ทำจิตทำใจเช่นพระพุทธเจ้านี่ เวลาร้อนจัดท่านไปนั่งกลางแสงแดด เวลาหนาวจัด ท่านก็ห่มจีวรแต่ว่าทนหนาวอยู่คันบนคันนา ทีนี้คนเดินผ่านคืนนี้มันหนาวอย่างแรงเลย เขาก็ไปทูลถามว่าพระองค์ มีจีวรผืนเดียวนี่จะคลุมป้องกันความหนาวได้ไหม ไอ้หนาวเป็นของธรรมดา พระเจ้าไม่หนาว คนที่หนาวอย่างแรงก็คือคนราคะ คนกำหนัดยินดีนี่หนาวมาก หนาวใจอย่างแรงร้อนใจอย่างแรงที่จะไปหาความสุขจากกามารมณ์ ที่พูดนี้เพื่อเตือนใจคนที่ ความกำหนัดรุนแรงเกินไปมันจะเสียหายแก่ตัวเอง ความเสียหายไม่ได้อยู่ที่คนอื่นหรอก อยู่ที่ตัวเองรักษาใจไม่เป็นปล่อยให้กิเลสราคะโทสะโมหะมาเล่นงานตลอดชีวิตเพราะนั้นเราต้องปัดกันบ้าง การตัดไม่ใช่เอามีดมาตัดตัดด้วยหัวใจที่คมกริบด้วยปัญญา ตัดไปลงไปว่าร่างกายนี้คุณรักทำไมนักหนาหรอกผมขนและฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังเปิดไตปอดไตใหญ่ไตน้อยอาหารใหม่อาหารก่อนคุณรักนักหนาเนี่ยในร่างกาย แม้แต่เนื้อหนังมันก็เหม็นสาบสางตรงไหนมันหอมบ้างทำไมเป็นหลงรักเหลือเกินคุณ เตือนใจตัวเองจะบ้างอย่าให้มันหลง จากหนักให้เป็นเบาเบาแล้วก็จะหมดไปเองพอหมดวันไหนคุณจะมีความสุขทันทีเลยแต่ถ้ายังรักวุ่นวายอยู่ในคนทุกข์ทุกข์แน่นอน ถ้าคนรักจากไปนานไม่รู้ไปหารักใหม่หรือยังไงก็ไม่รู้ระแวงกันนักหนา ระแวงเรื่องรักเนี่ยผัวบ้างเมียบ้าง มันก็ยุ่งนะโยมอย่าเอาความยุ่งใส่ตัวเองสิ ทำบุญอย่างอื่นนี่ ที่พระเจ้าไม่ให้เดือดร้อนก็คือทำบุญทางใจ อย่าไปคิดอะไรมาก อย่าไปกังวลอย่าไป โศกาอาดูรอะไรกับชีวิตให้มากแล้วก็แล้วกันไปผิดบ้างถูกบ้างเอาชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ก็คือชีวิตอยู่กับสติ สตินี่ระลึกพุทโธ อานาปานสติระลึกลมหายใจเข้าออกคำว่าพุทโธนี่พุทโธเป็นยาวิเศษโยม บูว่าพูดง่ายๆแต่พอทำก็จริงนะดีเหลือเกิน ดีจริงๆโยมทำดูเถอะ ทำเพียงแค่ที่รีดน้ำคอเพียงแค่ไก่กระพือปีกเพียงหูแลบลิ้นแล้วจ้างกระดิกหูนี่นิดเดียวก็ยังได้บุญ ยอมไม่เชื่อพระแต่เชื่อใครนะ พระไม่ใช่เอาคำพูดมาหลอกลวงคนเนี่ยเอาคำพูดมาให้คนได้ทำดีและตัวจะได้บุญ ขอเดชะคุณพระศรีรัตนตรัย อันเป็นมันเตชาอานุภาพยิ่งใหญ่ ที่ญาติโยมทั้งหลายมาทำบุญทำกุศลสมาทานศีลและทำความดีประจำของชีวิต ขอความดีอันนี้จงบันดลบันดาลให้ท่านเกิดอายุวรรณะสุขภละสุขกายสุขใจตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ